5, 4, 3, 2, 1.
หลักการทำงานของที่อาบน้ำอุ่นของเรานั้น เราได้ทำการแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกคือการจ่ายแรงดันไฟฟ้าภายในวงจรนะครับ โดยจะเริ่มจากโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง จากนั้นจะเข้าสู่วงจรชาร์จไฟ โดยอาศัยหลักการง่ายๆ คืออิเล็กตรอนจะไหลจากความต่างศักย์สูงไปยังความต่างศักย์ต่ำ จึงใช้วงจร Buck Boost Converter เพื่อ boost แรงดันขึ้นและรักษาระดับแรงดันให้สูงกว่าแบตเตอรี่ จากนั้นจะทำการชาร์จไฟเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานหลัก ซึ่งแบตเตอรี่ของเรามีขนาด 12 โวลต์ 45 แอมป์อาวร์ จากการคำนวณออกแบบ จากนั้นแบตเตอรี่จะทำการจ่ายแรงดันไฟฟ้าไปยังส่วนต่างๆของวงจร ซึ่งจะประกอบไปด้วย ภาคขับฮีตเตอร์ ส่วนรับเหรียญ ภาควัดอุณหภูมิ ไมโครคอนโทรลเลอร์ และภาคขับวาล์วเปิดปิดน้ำ ในส่วนที่ 2 จะเป็นการทำงานของวงจรต่างๆ ซึ่งประกอบด้วย ภาครับเหรียญ โดยจะรับเฉพาะเหรียญ 5 บาทเท่านั้น ภาควัดอุณหภูมิ ใช้ NTC Thermistor ส่งสัญญาณเป็น Analog Input ให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ ปุ่มเปิดปิดน้ำ เป็นสวิตช์ส่งสัญญาณลอจิก 0 หรือ 1 ให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ และในส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์ จะใช้ IC เบอร์ AT Mega 32 ของ AVR ซึ่งมี ADC ความละเอียด 10 บิต และมี I/O port 4 พอร์ต หรือ 28 Channel ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งาน โดยไมโครคอนโทรลเลอร์จะส่งสัญญาณไปควบคุมภาคต่างๆ ซึ่งประกอบด้วย ภาคขับฮีเตอร์ ซึ่งฮีเตอร์จะกินแรงดัน 12 โวลต์ 1,000 วัตต์ ซึ่งได้จากการคำนวณออกแบบ ภาคขับวาล์ว โดยจะใช้มอเตอร์ในการ drive วาล์วเปิดปิดน้ำ ส่วนแสดงผล ซึ่งจะประกอบไปด้วย 7 segment 2 หลัก 2 ตัว และมี IC 74LS245 เป็น IC Drive 7 segment
ครับเมื่อรู้จักหลักการทำงานเบื้องต้นของมันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาและวิธีการใช้งานของเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ โดยเริ่มจากส่วนประกอบต่างๆของเครื่องทำน้ำอุ่นกันนะครับ โดยด้านบนจะประกอบไปด้วย และด้านหน้านะครับ จะเป็นส่วนแสดงผลและติดต่อผู้ใช้งานนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ โดยเริ่มจาก ที่หยอดเหรียญ ที่หยอดเหรียญของเรานะครับ จะรับเฉพาะเหรียญ5 บาทเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เหรียญ5 บาท จะคืนเหรียญทางช่องด้านหน้านี้ครับ จากนั้น มาดู Seven Segment กันนะครับ โดยจะมี 2 ตัว ตัวแรก จะแสดงเวลาที่สามารถใช้งานเป็นหน่วยของนาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่หยอดเหรียญ จึงเป็น0 นาทีอยู่ ตัวที่ 2 จะแสดงอุณหภูมิของน้ำในปัจจุบันนะครับ และต่อไปมาดูสวิตช์สีเขียวและสีเหลืองนะครับ จะเป็นสวิตช์ตั้งค่าอุณหภูมิ ซึ่งจะปรับได้ในช่วง 35-40 องศานะครับ กดสีเหลืองคือเพิ่มอุณหภูมิที่ต้องการ โดยจะโชว์แป๊บหนึ่ง และสีเขียวก็จะลดอุณหภูมิครับ เมื่อเราจะเริ่มใช้งานนะครับ เราจะทำการหยอดเหรียญ Seven Segment ที่แสดงเวลาที่ใช้งานก็จะขึ้นเป็น 5 นาทีนะครับ จากนั้นก็เลือกอุณหภูมิที่ต้องการใช้งาน โดยเราจะใช้ สมมุติ 38 องศานะครับ นี่ เมื่อได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้ว ก็ เริ่มอาบน้ำได้เลยครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานคร่าวๆของเครื่องอาบน้ำอุ่นเครื่องนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ
Is ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, man.